สวัสดีค่ะ มิกกี้นะคะ ร้าน KAFFEINE นะคะ ก็คือร้านที่เราเอากาแฟเนี่ยมาสกัดเย็นหรือว่ากาแฟ cold brew นะคะ โดยร้านเราเนี่ยนำกาแฟหลากหลายชนิดนะคะ มาจากทั้งประเทศไทย ในพื้นที่ทั้งทางเหนือก็ดีทางใต้ก็ดี รวมถึงพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลกเป็นสายพันธุ์ที่ ทุกคนหรือว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะชอบนะคะ ก็มีตัว กาแฟนะคะเอธิโอเปียกูจิโอลาเมียนะคะ G1 ซึ่งได้รับรางวัลที่ 3 จากการ harvest ของสมาคมของแอฟริกันนะคะ ตัวนี้ taste note คือจะเป็น honeydew mango นะคะพีชแล้วก็มีกลิ่นติด citrus ปลายๆนะคะ แล้วก็รสชาติจะออกเหมือนแบบ black tea กาแฟของเราส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นการคั่วระดับกลางถึงกลางอ่อนนะคะ จะไม่เข้มไม่ขมนะคะ สำหรับคนที่เริ่มดื่มกาแฟก็สามารถเริ่มทานได้ แล้วสำหรับคนที่ อยากดื่มร้อนนะคะกาแฟสกัดเย็นเนี่ยเมื่อเอาไปอุ่นร้อนแล้วในไมโครเวฟก็ได้นะคะ ก็คือรสชาติก็จะไม่เปลี่ยนไป โดยแต่ละตัวค่ะก็คือจะมี character แตกต่างกัน อย่างเช่นกาแฟตัวนี้ค่ะ จะเป็นกาแฟจากอินโดนีเซียนะคะ กาแฟอินโดนีเซียจากสุมาตราเนี่ยข้อดีหรือจุดเด่นก็คือการที่เกาะสุมาตราเนี่ยฝนตกตลอดเวลาใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวแล้วอะค่ะจะต้องตากแดดอย่างดี แล้วก็มีการพลิกตลอดเวลาเพื่อให้กาแฟเนี่ยไม่เป็นเชื้อรา ดังนั้นแล้วกาแฟก็คือจะกลมกล่อมมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นรสออกไวน์มีกลิ่นหมักนิดหน่อย แต่ว่า body ก็คือจะเต็มมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมิกได้ทาง Facebook นะคะ caffeine.bkk นะคะ รวมถึง Line นะคะ Line @id caffeine.bkk เช่นกันนะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0954625652 ค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอบคุณธนาคารออมสินมาก ๆ นะคะสำหรับโครงการ Step Food Up นะคะ รวมถึงการได้มาออกบูธในครั้งนี้ด้วยเช่นกันค่ะทำให้สามารถเรียนรู้การพัฒนาการจัดจำหน่ายก็ดี หรือว่าเวลาเราจะจัดร้านหรือว่าการเริ่มต้นการทำอาชีพประกอบอาชีพเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม